สวัสดีนะครับกัลยาณมิตรศิษย์พระจีน วันนี้ทางผมหวังซันอินจากสถานเทพโอสถทิพย์ฉองเอ็งตานจังหวัดระนอง ได้มาไหว้สักการะ องค์พระหมอเทวดานะครับ หรือที่เรารู้จัก องค์เปอร์เซียงไต่เตนะฮะ งอจิงหยินนะฮะงอจิงหยิน ซึ่งปีนี้ครบรอบ 1,046 ปี นะครับ ทางศาลเจ้าไปเจียวชุน จูเจียงเจ้าเกียมนะฮะ ก็ได้จัดงานเทวสมภพที่ยิ่งใหญ่ ชาวฮกเกี้ยนนะครับ ทุกศาลเจ้า ที่บูชาองค์เปอร์เซียงไต่เตก็จะเดินทางมาณศาลต้นกำเนิด เพื่อมาประกอบพิธีกรรมจิ้นเฮียว นะฮะหรือว่า เชิญขวัญธูปศักดิ์สิทธิ์ กลับไป ยังศาลเจ้าของตนเอง นี่นะครับทางผมก็ได้ เชิญอินของเปอร์เซียงไต่เตนะครับ มาปั๊มประทับนะครับให้กับ เหลียงจีนะครับของ องค์เปอร์เซียงไต่เตศาลเจ้าต้นกำเนิดไปให้ กัลยาณมิตรได้บูชากันนะครับ ซึ่งเหลียงกีก็เป็นสัญลักษณ์ของ อาญาสิทธิ์ขององค์พระเปอร์เซียงไต่เตนะครับ เอาไป ประดับไว้ที่บ้านนะครับไปบูชา นะครับ ในสถานที่ต่างๆ ก็จะมีความสิริมงคลนะครับ ให้ องค์พระบารมีขององค์เปอร์เซียงไต่เตได้คุ้มครอง นะครับ
新华地主来个老早天保庇大家平安顺利，天顶进财万事如意。
ในทุกๆศาลเจ้า ทุกคณะของศาลเจ้าก็จะมีดนตรีมหรสพนะครับ เพื่อบรรเลงนะครับถวายต่อองค์ พระโพธิ์เซียงไต่เตนะฮะ ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะครับ เมื่อไหว้เสร็จแล้วก็จะเชิญองค์อาญาสิทธิ์ของพระหมอเทวดา ที่เอามาให้กัลยาณมิตรได้บูชากันนะฮะ วนรอบกระถางธูปนะฮะ เพื่อความเป็นสิริมงคล เชิญพลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ของพระหมอเทวดากลับไป ให้ทุกคนทุกท่านได้สักการะกันนะฮะ แล้วก็ปีนี้ก็ได้เชิญรูปขององค์